ก่อนอื่นถ้าถามคุณผู้ชมว่าภูเขาที่สูงที่สุดในโลกคือภูเขาอะไร แน่นอนว่าทุกคนจะต้องตอบว่าภูเขาหรือยอดเขาเอเวอเรสต์ถูกต้องครับ แต่ไม่ถูกทั้งหมด เอเวอเรสต์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกที่มีความสูง แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เมตรเพราะว่าจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เห็นอะไรห้อยท้ายไหมครับ ใช่แล้วครับ เอเวอเรสต์เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกเมื่อวัดความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางแต่ถ้าหากเราเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นภูเขาใดที่สูงที่สุดในโลกเมื่อวัดจากฐานถึงยอดคำตอบคือภูเขาที่ชื่อว่าเมานาเคอาในมลรัฐฮาวายของสหรัฐอเมริกาเพราะตามข้อมูลทางภูมิศาสตร์เมานาเคอามีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่พันสองร้อยห้าสิบ เมตร แต่เมานาเคอายังมีส่วนของภูเขาที่ตั้งอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลลงไปจนถึงฐานอีกประมาณ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ เมตร หรือบอกอีกอย่างว่าขนาดความสูงกว่าครึ่งของเมานาเคอาซ่อนอยู่ใต้ทะเล ซึ่งเมื่อรวมความสูงทั้งหมดทำให้เมานาเคอามีความสูงรวมทั้งสิ้นราว หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบ เมตร ซึ่งเป็นความสูงที่สูงกว่าเอเวอเรสต์ตั้ง สอง กิโลเมตร เมานาเคอาอาจไม่ได้มีชื่อเสียง และเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักปีนเขาเท่ากับเอเวอเรสต์ แต่เมานาเคอาก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญทางภูมิศาสตร์ที่ว่าภูเขาที่สูงที่สุดในโลกของจริง